กล้วยสายลับจะพาไปทดลองกับหนังสือเคมีอีซี่ วันนี้จะพาทุกท่านไปทดลองหาความหนาแน่นของวัตถุไปกันเลย อุปกรณ์มีไข่ไก่ เทปกาวนะคะ แก้ว และก็ตาชั่งดิจิตอลนะคะ เริ่มที่เปิดตาชั่งก่อนนะคะ แล้วก็นำไข่ไปวางหามวลของไข่นะคะ ได้ 66 กรัมนะคะ จากนั้นนำเทปกาวมาติดเป็นแนวตรงนะคะ ต่อไปนะคะ เทน้ำลงไปครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็นำปากกามาขีดระดับน้ำไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนำไข่ลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็นำปากกามาขีดระดับน้ำไว้นะคะ จากนั้นนำไข่ออกจากแก้ว และนำไปชั่งนะคะ แล้วก็กดแท จากนั้นเติมน้ำไปให้ถึงขีดระดับบนนะคะ ที่ขีดไว้ตอนแรก มวลน้ำได้ 61 กรัมนะคะ ก็จะได้ปริมาตรไข่เท่ากับ 61 นะคะ ความหนาแน่นของไข่นะคะ 66 หาร 61 ได้เท่ากับ 1.08 ml ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ยังมีการทดลองอีกมากมายนะคะ สามารถซื้อได้ที่หนังสือจุฬาทุกสาขานะคะ และเว็บไซต์ chulabook.